ชุ่มอยู่เลย ตัวแดงไปเดียวเลย อ๋อตัวแดงน้องยกว่าไปกัดใจนะไปปากตั้งได้
เดี๋ยวป้าไปเล่ตัวแดงเอ้ยป้าไปเล่ตัวดำมั่งพี่นะ ตัวดำมันเคยไปวัวแรงมีนะตัวดำนี่เคยไปวัวแรงรับมานาเลยพี่ รับมานานี่ซ่องซ้ำกลางได้เลยพี่ ตัวดำนี่มานาจอนี่คือโกแซมอัฉริยะยอดนำชัยลวยแซมตัวนี้พี่แล้วว่าตัวดำก็ดีก็สวยละมิตัวแดงก็สั้นมีนะแดงก็สั้นพี่ ว่ากูนี่โก เจียเดี๋ยวมา2,200,000 บาทพี่นะ
น้องครับสวัสดีครับ
งานนะพวกข้อมูลก็นะพวก ข้อว่ารู้ว่าประเภทจนนวลนวลนะ ไม่เปลืองจุดเปลืองไล่ไม่กลัวนะประเภทตัวจิตตัวใจมาตัวแดงนึงนะ
ว่ากูนี่มีนะเป็นว่ากูเดียเดิมพันกัน2 ล้านมีนะ2,200,000 บาทอีก
ปิ้งเจ็บเอง
ไอ้แซมมีนะแซม ไอ้แซมนี่เล่นไม่ดำเลยมีนะแซมเล่นไม่ดำเลยอีกโนนามซ้ำชายเล่นไม่แดงมีนะโนนามซ้ำชายเล่นไม่แดง ของไหนว่ามึงหนากี่ว่าแล้ว รอลากานะรอลากาเลยบิ๊ก วอน
อะไรก็บ้าง
คนน่าจะตกลามิก รักในเกียร์นั่นเลยมีน่ารักแดงเกียร์แดงรักดำเกียร์ดำอีกขึ้นหลอดในโต๊ะก็เลยกันอีก รอลากามีน่ารอลากาเลยมิก
รอราคานะครับรอราคานะ
ตัวดำมันก็ยาวก็กว้างมีนะแดงก็สั้นก็อยู่ในมิกตัวแดงกันก็สั้นก็อยู่ในมิก
ปุกคุยนะปุกคุย ปิดไม่เดียวปิดไม่ผู้หญิงกับไปเดียวผู้หญิงปิดไม่เดียว
รักในเกียร์นั่นเลยมีน่ารักแดงเกียร์แดงมิก ก้าวต่อไปเรามีนาราก้าแดงโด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  ตัวแดงนี่ลูกทีที่มีนาตัวแดง
ราคาเร่งโตนะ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  ราคาแดงต่อแดงต่อ
แดงต่อแดงต่อเลยแดงต่อเลยแดงต่อเลย
แดงต่อกานี่แดงต่อกาไปลงนะแดงต่อกาไปลง
แดงต่อกาไปรอมีนารากาแดงต่อแดงต่อแดงต่อพี่
แดงต่อกาไปลงนะ
ราคาอยู่โน่น้ำซ้ำใจต่อเลยตัวแดงตัวต่อนะ
ตัวแดงเลยอยู่สูงนะ ตัวดำมัน
สี่คนจะออกสี่แดงอีก
เรียกว่าเข้า มือยาวแดงเข้ากันเลย
ราคาอยู่โกโนน้ำซ้ำใจต่ออีกราคาแดงต่อนะอีก
ราคาแดงตัวนะแดงตัวนะแดงตัวนะ
แดงต่อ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  โนน้ำซ้ำใจต่อมีนาราคาแดงนะ ราคาแดงมีนะราคาแดงนะ
ราคาในน้ำตาเสียที่8ไอ้7ถึงตัว7ลงนะ7ถึงตัว7 ลง
เจ็ดกึ่งต่อจะเริ่มมีนะราคาอยู่แดงนะราคาแดงนะ
แดงต่อ7ถึง7ลงนี่นะ แล้วว่าตัวแดงอยู่สูงก่อนเลยนะ
กรรมการเบาสั่งใบวัวมีนะกรรมการเบาสั่งใบวัวมี
ราคา7ถึงตัว7ลงนะ7ถึงตัว7ลงนะ
ว่าดอกว่าดอกก็ได้เสียเลยมีนะว่าดอกว่าดอกก็ได้เสียอีกลากาแดงโดนะแดงโดแดงโด
เลยโก้ช่องไปได้นะ แดงตัวนะแดงตัวนะแดงตัว 8 7 ถึงนะ
ไอแดงดิมใบไอดำเรือมา
แดงไอ้ดำตังโก้ดักว่าดีนะ
ไอดำแดง
ดำติ้มแทงไป ตัวดำตังไปยศไปโก้ดีนะ
แล้วพี่ไอแดงเวียงมา
7 ถึงลงนะ8ตัวถึงลงนะ8ตัวถึงลงนะ
แต่ต่อใจกึ่งรอมีนาราคาแดงโดแดงโด ไอแดงเวียงมาไอดำแดงไป
ไอ้ดำเดินทิ่มเดินแทงก่อนนะ ราคา8ลงนะ8ลงนะ8 ลงนะ8 ลง
ไปรอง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 แดงโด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 ดำเวียงไป
แดงชนแดงตักคม ก้อยทิ่มมา
ป่าเรามาว่าลงไอ้ดำแดงมา
ทิ่มมา
ไอ้แดงแควกไป
ทิ่มไป
ไอ้ดำแควกไป
ราคา9ต่อไปลง9ต่อไปลง
ก้าวต่อไปรองมีนาราก้าแดงโดนะแดงโดแดงโดแดงโด
ต่อยทิ้งเลยว่าตัวดำทิ้งตัวดำทำก่อนนะ
ราคาอยู่ที่โน่นน้ำซ้ำใจโดมีนาราคาแดงนะ
เลยความทิ้ง เลยตัวแดงนิ่งว่านะ ตัวดำเลยแกบิต้นบิต้น
ก็ไม่ดำก็ไม่ดำก็ไม่แดงเรือมาไอ้ดำแควกไป
9ลงนะ9ลงนะ
แควกไป
9ลงนะ
เอารองนะก้ารองก้ารอง
ราคามามือดำเลยกันมีมือดำไหมนะมือดำไหมนะ
เอาดำแควกไป
มือดำนะมือดำนะมือดำมือดำนะ
เมื่อดำนะเมื่อดำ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 
มือดำนะ ตัวดำก็ลืมมือจะตีทิ้งนะเดินไม่เก็บเลยนะ
เมื่อดำนะเมื่อดำเมื่อดำแล้ว
จองติ้มจองตำเลยนะ
ไอ้ดำก้มไปดำก้มไปดำก้มไปไอ้แดงเรือมา ไอ้ดำแดง
ไอ้ดำติ้มไปเตะมั่ง ไอ้แดงเดินไอ้ดำต้อยต้นมาตัวดำจังว่าล่างเอาเลยนิ่งนะเลยนิ่งเลยจ้องนะ
ไอ้ดำแดงไป
ไม่ค่อยแก้ปวดหัวทีนะแต่ว่าล่างนี่เลยว่าลืมเหลืออ้อนะ ไม่เหมือนแก้ปวดหัวทีนะ ราคาดำพลิกต่อไปเลยดำต่อไปนะ
ลากาดำต่อนะดำต่อ
ดำต่อไปนะ
ดำต่อไปไอ้ดำแควกแล้วมิก
จิ้มมา
ไอ้แดงแควกไปแดงต่อไปแดงต่อไป
ตัวแดงเดินแดงอัดมาดำก้อยกดมา พอได้ชวนกับว่าโก้จิ้มได้นะ
วางไม่ได้ กาปังไว้นะกาปังไว้
ราคา7 ต่อเลย7 ต่อนะ7 ต่อนะ
เจ็ดต่อนะเจ็ดต่อนะดำต่อเจ็ดดำต่อเจ็ดดำต่อเจ็ดราคาดำต่อดำต่อดำต่อ
ดำต่อ7 ดำ 7ไอ้ดำกอดดำก้มไปก่อนนะ ไอ้
ไอ้แดงเวียงมาไอ้ดำเวียงไป
แดงเวียงดำจิ้มไป
แต่ว่าคนเข้าตัวดำมีเพร่มีนาดานใส่คนเข้าตัวดำมีเพร่
ราคา 7 กินน้องกิน
ก้มไปก้มไปดำก้มไป
ตัวเป้ก็ไม่มาที่
แดงพลักมา
ราคา
เราเพ่ไม่อยู่อ่ะ
7 รองนะ7 รองนะ
จะลองนะจะลองจะลองจะลอง ราคาอยู่เองแซมต่อยมีนาแซมต่อยมีนา
โก้ตัวแดงก้มกินว่าตัวดำลาวนะมีนะ
แล้วว่าที่ก็ตัวดำมีเพร่มีนาที่ก็ตัวดำมีเพร่เลยมิก
ว่าลังโก้ลังไร นี่มันเลยนะตัวแดงตัวดำนะ
ราคาอยู่มาแซมต่อยมีนาราคาอยู่โกแซมอัฉริยะ
แต่ตัวดำตุ้มตัวดำตำแป้ไม่ค่อยมีอะไรนะ แต่ตัวดำกลายว่าแป้มานะแป้มานะ
ยอดนำซับเอ้ยยอดนำชัยมีนาลู่แซมต่อยมิก
แป้ตัวดำมานะหมาว่าตัวแดงเลยนะ ไอ้แดงกอดแดงก้มอัดไอ้ดำก้มกอดไป กอดมาตัวแดงอันเดินอัดเต็มนวดมาเลยเดินอัดเต็มนวดมาเลยนะ
ถ้าปามานามีนา
เพ่รู้ยัง
มีเพร่เลยแดง ราคาดำต่อนะดำต่อดำต่อทิมไป แควกไป
ไอ้ดำก้มตัวแดงโยนหัวโยนคอก้มเลยนะอีกปั๊บก้อน
ก้มมาลานามีนาดำก้มมาลาอีกไอแดงเดินไปดำยังไป ก้มไปดำก้มไปดำก้มไปดำก้มไป
ไอ้แดงเดินมาก้มนะ กาวลงเมื่อแดงเลยเมื่อแดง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 
เมื่อแดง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 
เมื่อแดงนะเมื่อแดงนะเมื่อแดงนะ
เมื่อแดงนะเมื่อแดงเมื่อแดง ราคาไล่ไปแดงดอนมีนาราคาไล่ไปแดงดอนมี ราคาไล่ไปดีโนน้ำซ้ำใจดอลามีนาราคาดอแดงดอลามี ไอแดงรุ่นไป ไอ้ดำก็ไม่ดำก้นก็ไม่นานมีนะ
ดำก้ม ดำกอดไอ้แดงกด
ไอ้แดงก้อนไป
เออไอ้ดำกดมา ไอ้แดงเดินแดงเดินมาตัวแดงก็คุมก็กินจังนะเลยว่าเดินไม่ค่อยตามไม่ค่อยเลยนะเอาเป้เปิดเป้เลยเรียกกันนะ
ตัวแดงแล้วว่าไม่ค่อยแก้มีนะ
ติ้มมา
อะไรทีมอะไรทีมอะไรทีม ทีมเหมือนนั้นเลย เยี่ยมไปเลย
ก้ม
ทิมไป
เวียง
ไอ้ดำก้มไปดำก้มไป แดงล้มมัวตรงลาอีก
แดง ราคามาอยู่แดงละ8 ตัวจะถึงลงนะ8 ตัวถึงลง
แปดต่อจะกึ่งรองมีนาราก้าแดงโดนะแดงโดแดงโดแดงโดลาอีก แล้วว่าตัวดำก็มีบาดเป้ดันมีนาบาดเป้อยู่ดำนั่นอีก
แดงหยุดยกเดินมัดไปเลยนะ
แล้วว่าเลือกเกินลาวแดง โอ้แดงยกไปแดงยกไปแดงยกไปแดงต่อไปแดงต่อแดงต่อแดงต่อดำเดียวว่าดำล้มมาว่าดง
แดงต่อยกข้อ เวียงลบมา
แหวกไปลามีอ่ะ แหวกน้อยๆเดี๋ยวว่า
ราคา 6 ต่อเลย6 ต่อ
อกต่อนะอกต่ออกต่อ
6 ต่อนะ6 ต่อนะ
อกต่อนะอกต่ออกต่อ
แดงยกแดงยกนะตัวแดงอย่างว่าตั้งเลยว่าเดินเก่งจริงนะ
ราคาแดงดอนะแดงดอแดงดอชนไป ก้มไปต่อไปดำแดงเวียงมาไอ้ดำเวียงรับป่าเรามาว่าดงอีก
เดินไม่แก้เลยเดินไม่แก้เลย ราคาต่อเลยต่อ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 นะ
ต่อนะต่อต่อ แดงน้อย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 
แดงต่อ2 9 ลงแดงต่อ2 9 ลง
แดงน้อยสองการอมีนาราคาแดงดอแดงดอแดงดอ
ตัวแดง
ราคาอยู่โกโนน้ำสามชายดอมีนะ
ตัวแดงก็เดินละเอียดสุดๆเลยนะนี่นะ
สี่คนจะออกสีแดงอีกดอโนนนี่อีก
พอวัวเรียบร้อยก้ม พอเลยแต่ทำสุดท้ายก้มจับทดกดไปล่างไปล่างนะ ไม่ลือไม่ยกนะ
ตัวแดงก็มีบาดเป้ดีคอเหมือนกันมีนารอยกีดกวนมีนารอยกีดกว้างอีก
ไอ้ติ้มจนละเอียดจนดีทั้งคืนนะตัวดำก็จอม
เรามาว่าดงไอ้ดำแควกไป ไอ้โอ้โห กี่ยอดไปเลยพี่
ก็ไม่ก็คุ้มอยู่แล้ว เอาเลี้ยงไม่อยู่แต่ว่าก้มไม่ก็คุ้ม
เอาดำก็ไม่ก้อนไปก็ไม่แดงเรือมา ไอ้แควกไปไอ้ดำแควกลาอีก
แดงตัวดำมา
ขึ้นมาแดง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 ขึ้นมา แควกไปเอา ก็ไม่ค่อยก้มเลยนะตัวดำนะพี่
ตัวแดงก็เดินอัพไปเรื่อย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 นะเดินอัพเป็นเป้าเลยนะ
ก้มมานะแดงก้มมานะแดงก้มมานะ ก้มเดินไม่ได้พี่นะ ก้มไปแดงก้มไปแดงก้มไป
แดงจอมพุกคุ้มดำ
หกรองนะหกรอง คือโนนามสามชายมีนาซี่คนจะออกซี่แดงมีนะ
แดงก็คุมก็กินว่า
ส่วนดอดำนั้นคือโกแซมอัฉริยะยอดนำชัยหรือวายแซมอีก ก็ไม่กลมแต่ก็กลมเลยมี อ๋อรุนมารุนมา กลางหูดอดำมีเปล่มีนะกลางหูดอดำมีเปล่แล้วมี เอาก้มไป ก้มไปแดงก้มเดินไว้
แดงก้มแดงก้มแดงก้ม
กอดไว้นะดำกอดไว้นะดำกอดไว้นะ
ราคาน้อยน้อยน้อยแดงก้มหนึ่งเป้าเลย
ก็แดงดอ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  ไอ้ดำล้ำวัดดงลาไหม
แดง
ก้มดำก้มดำก้มดำก้ม
ไอ้ยาแดงก้มก่อน
เริ่มเอา เฮ้ย เอาก้มไปแดงก้มไป
ราคาต่อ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 
ต่อนะต่อต่อต่อ
แดงดิ
ไอ้แดงก้อนไปนะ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 
ราคาเซ่ต่อเลยเซ่ต่อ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 
เซ่ดอเลยเซ่ดอเลยแดงดอซี่แดงดอซี่แดงดอซี่ราคาแดงดอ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 
แดงต่อซี่นะแดงต่อซี่นะแดงต่อซี่นะ
ลากาแดงดอนะแดงดอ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  เอาไอ้ดำนี่ไหม
ดำเรื่องแล้วป่ะตัวดำถ้าเขากินกินกลมๆนะติ้มกันเลย
แดงดอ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 ดำเมียนมา
แดงก็แล้ว
ชอนไปดำชอนไปดำชอนไป
ตัวแดงไม่กลัวเลยเลยนะจนรถจนรถอย่างเดียวเลยนะ
ไอ้ดำชอนมาดำชอนมาดำชอนมา
พอเลยโก้ตัว
ก้มไปก้มไปไอ้แดงเด้อไป
ดำมันไม่กินไม่จนนะติ้มต่ำกว่าตัวดำเลยตัวแดงไม่กลัวนะ
ไอ้ดำเวียงไป ลากาแดงดอนะแดงดอแดงดอนะพี่นะแดงโยใส่ดำอยู่ก็เลยไอแดงเริ่มมา
ตัวดำมันชวนควัดชวนลบเลยนะ ไอ้ตัวแดงตัวตีนะ
2 ต่อ 3เรามีนาราคาแดงดอนะแดงดอแดงดอแดงโยใส่ดำอยู่กว่ามีนะแดงโยใส่ดำอยู่กว่ามี
ตัวดำก็ไม่กินไม่กุ้มนะใช่ ไม่เราก็กินก็กุ้มตัวดำ
แดงโยใส่ดำอยู่กว่ามีนะ ตัวแดงนั่นคือโนน้ำซ้ำชายบิ๊กจะอยู่ซ้ายมือเลยเป็นตัวแดงบิ๊กสี่คนจะออกสีแดงบิ๊ก
ยกอยู่วันนี้
9 นาทีบ้านมีนะ9 นาทีบ้านบิ๊ก
มันนวลนี่ตั้งนวลนี่
ตัวแดงไม่กลัวกันก็ไม่กุ้ม เดินได้เดินขึ้นก็ว่า มันไม่ได้เลย
ตัวดำมันก็ไม่ก้มมีนะตัวดำมันก็ไม่ค่อยก้มอีก
ตัวแดงเดินเลี้ยวเดินนั้นว่าล่างตัวแดงเดินไม่กลัวเลยนะไม่กลัวไปยกไอ้โก้นะ
ตัวดำมัน โลหันอีก ตัวแดงนั้นรวมเมืองมีนะ
เพราะว่าเลยว่าตัวดำตามมามันไม่เจ็บปวดตัวแดงนะมันเลยเดินไม่กลัวเลยนะ
เดี๋ยวด้วยนี่เอาไป
เอาแดงดอแดงดอแดงดอ ดำมีนะแดงได้หมายเดียว
แดงได้มาเดียวแดงได้มาเดียว
เกียร์ก้อยดำนะเกียร์ก้อยดำนะแดงรออยู่มือนะแดงรออยู่มือแดงรออยู่มือ แดงรออยู่มือนะแดงรออยู่มือแดงรออยู่มือ แดงแบงนะแดงแบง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 
ตัวไว้นะตัวไว้นะมันบอกไปยกไปก็ไม่คุ้มไม่คุ้มนะ
ว่าโกนี่เคยเปดังโกมีนะโกนี่เคยเปดังโกเลย
เบรกไม่ได้ติดเบรกไม่ได้นะตัวแดงอย่าว่าลั่งไม่กลัวเลยนะเดินอัดเดินจุดเดินนวดเลยนะ
แดงรออยู่มือนะมีนะแดงรออยู่มือแดงรออยู่มือ
เดินอัดเดินนวดเดินโคตรเดินจุดนะ
ตัวดำตะโก้กลมมีนะเพิ่งว่ามีสิทธิ์ได้เอ็นเป้ตัวแดงเลยมีตัวแดงบาดเป้ไม่ค่อยมีอะไรนะมีนะตัวดำมันก็ไม่ค่อยกลมอีก แดงรออยู่มือนะแดงรออยู่มือแดงรออยู่มือแดงชนะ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  แดงชนะนะแดงชนะแดงชนะแดงชนะบิ๊ก
โนดน้ำซ้ำใจนะตอนบ้านกลางผมเมื่อนะ
โอ้โนนงามซ้ำใจกล้องในตอนบ้านกลางรวมเมืองบิ๊กเป็นควายชนะเวลา10
เดี๋ยว
นาทีนะ 10 นาที
10 นาที 10 นาที 10 นาทีนะ
เป็นกำลังใจควายดำมีนะยินดีควายแดงด้วยบิ๊ก
อัดมัดวัดสุกก็ไปเรียนนวดไปเรียนว่าลั่งนะอยู่เลยนะ ต่อไปก็สร้างไส้ตะมื่นกูเดียวนะ แต่ว่างดุกดางามยศคุ้มพลเลือคุ้มพันนะครับ
โคโนนามซ้ำใจนะมีนามีควายชนะเวลา 10 นาทีนะมีนา10 นาทีนะตัวแดงมีควายชนะมีนาแดงมีควายชนะบิ๊ก
แต่ว่ายิงดาวกูเป็ดโต ปกนวดล่างก้ามาเลยช่วนดูเขตตาเมียตัวลงนะครับ น้องเฟียกายคู่กายไก่โคตั้งความสร้างเส้นตรงมือนะ เพราะว่าเขาอย่างเขาไม่มีปัญหาสร้างปัญหาไม่ได้ เขาสร้างปัญหาไม่ได้นู่นเดินนัดเลยนี่ไม่กลัวเลย ตัวเดียวตัวทิ่ม โอ้ว่าบากินนี่ไม่กลัวเลย
<laughs>
ก็ไม่กลัว อ๋อ ที่อันที่มันหลงพูดกันอย่างนั้นเนี่ย
ขอบคุณครับ โอ้ยที่ต้องมีนะครับต้องขอขอบคุณเรือสามารถลงข้อมาทำจากเกียรติพัฒนาอลูมิเนียมด้วยนะครับ เจ้าของรางวัลนะครับ